สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับโฮโลเฮลตี้นะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
ก็คุยกันโอ้ยคนมีคนสนใจเยอะนะ
เหรอครับ
เรื่องผีที่คุยคุยไปนี่นะ
อืมใช่
คือวันหลังผมจะหมายต้องต้องมีเวลานะ
ครับ
ผมจะเขียนอะไรต่างๆเนี่ยเล่าให้เป็นเรื่องเป็นราวเลย
อืม
มันจะได้ตื่นเต้นไง
ครับ
นะ ยังยังยังวันก่อนนี่จะคุยเรื่องอะไรนะ
ไอ้น้ำมันพรายหรือว่าผีตายท้องกลมครับ
ตายท้องกลมตายท้องกลมเนี่ย
อ๋อครับ
สมัยนั้นผมก็ยังกำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นอยู่นะ
ครับ
ก็มีหมอผีคนหนึ่ง
ครับ
คนคนเยอะนะเขาดูดวงด้วยเขาอะไรด้วยนะเขาบอกเฮ้ย มีคนตายเว้ย
ครับ
ที่วัดมันเนี่ยนะ มันตายทั้งท้องด้วยคลอดลูกตายไง
ครับ
แล้วก็เลยบอกว่า ต้องไปเอาน้ำมันพราย
ครับ
เหรอแล้วเราก็ถามอาจารย์ว่าไงอ้าว แล้วน้ำมันพรายนี่นะ เราต้องไปเอาศพขึ้นมาแล้วก็ลน เอาเทียนเนี่ยเสกคาถามนต์
ครับ
ลนใต้คางแล้วก็ลองพอน้ำมันหยดแล้วก็เก็บเอาน้ำมันพราย
โอ้แล้วครับมัน
เออแล้วมาปลุกเสกก็ อาจารย์หมอผีอ่ะ
ครับ
เขาก็เลยชวน
ช่วยช่วยไปเลยครับ
แกเชื่อชื่อชื่อหมอหมอบุญเหลือนะเขาก็ชวนบอกไปกันเขาลูกศิษย์ไงลูกศิษย์
ครับ ครับ
ผมว่า ไม่ไปอ่ะ
อ้าวทำไมไม่ไปอ่ะ
อ้าวกลัวผีอะสิ
อ้าวโถ
คุยไปเอาขดผีทั้งคนแล้วเอาไปลนว่าโอ้ยมาเดี๋ยวแกให้ไปจับเจ็บอะไรเงี้ยไม่เอา
เลยครับ โอ้
พอดีเพื่อนคนอื่นไป
ครับ
ผมก็ไม่สนใจมันเลยนะ
ครับ
เสร็จแล้วพอไปแล้วกลับมาเล่า โอ้โหตื่นเต้นดีจังเลยเห็นไหม คือ ไอ้เราก็ไม่รู้สมัยก่อนนี่นะว่าไอ้น้ำมันพรายมันมีพิธีมันมันเด็ดยังไง เวลาคุณไปรักใครนะ
ครับ
แล้วเขาไม่รักคุณใช่ไหม
ครับ
คุณเอาน้ำมันเนี่ยไปดีดแค่นิดเดียวแหละ
แล้วครับ
นิดเดียวเอาเอาจะดีดขึ้นเลยหลงตามไปเลยอ่ะ
แล้วครับ
เออ
ไม่หลงไปทางอื่นนะ
ไม่หลง
อ๋อเหรอครับโอ้
ไม่หลงเข้าป่าตามไปเลย
โห
ไปเป็นมงเป็นเมียไปเลยอ่ะเออ
แล้วครับ โอ้สมัยนี้ยังมีอยู่ไหมครับอาจารย์น้ำมันพรายเนี่ย
ไม่รู้สิ
เหรอ
ผมไม่เคยได้ยินข่าวนะแต่สมัยก่อนเนี่ยมี
ครับ
เห็นไหมเสร็จแล้วก็ มันก็ไปไอ้เพื่อนก็มาเล่าให้ฟังเฮ้ยมันเป็นยังไงวะมันก็เล่าบอกว่าเนี่ย ไปแล้วขุดมานะนะ
อืม
แล้วก็ยกศพขึ้นมา
ครับ
แก้ไอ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 ้ผ้าตาสังออกนะมันบอกนะ
ครับ
แล้วมันก็ช่วยอาจารย์เนี่ยจับจับตัวไว้แล้วอาจารย์ก็ว่าจุดธูปเลงแล้วเราบอกเฮ้ยมึงไม่ตื่นเต้นมึงผีเผือผีไม่ร้อนหรอมันร้อนอย่างเงี้ยนะ
เออครับ
เฮ้ยบอกไม่เว้ยแกเสกคาถาแกคุมอยู่เว้ย
แล้วครับโอ้
เออไม่เหมือนในหนังใช่ป่ะในหนังเวลาผีท้องกลมนะ
ครับ
มันดุอย่างนางนาคเนี่ย
อ่า
นางนาคเนี่ยผีท้องกลมนะ
เออใช่ครับ
ไอ้แดงมันตายด้วยไง
อืม
ตายยังไม่ข้อไปออกไงตายทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะนั่นแหละดุมากแบบนั้นแหละแต่นี่มันก็ทำมา ก็ก็ก็เห็นในในหนังที่มันทำให้เราเป็นหนังผีนะ
ใช่ครับ
เอาน้ำมันนี่แหละ
อืม
เสร็จแล้วก็ มันก็ให้ดูน้ำมันแต่ไม่ไม่เยอะนิดเดียว
อืม
แพงนะ
แล้วครับ
เออแกขายเป็นพันเลยเนี่ยนิดเดียวก็นิดเดียว
อาจารย์มีคาถาไหมคาถา
คาถาแล้วไม่ต้องใช้คาถา
ไม่ต้องเลยครับ
เออมันก็มันก็มันหยดเลยอ่ะ
หยดเลยโอ้โห
เออ แล้วเราก็ไม่กล้าเอาอ่ะเออของผีน้ำมันเนี่ยนะ
ครับ อืม
แล้วเพื่อนบอกบอกไปใช้
ครับหยดหยดโอ้โห
เฮ้ยผู้หญิง ผู้หญิงที่มันเคยด่ามึงอย่ามันยังไม่นะ
แล้วครับ
เฮ้ยมันหลงรักมันเป็นบ้าเป็นบอเลย
โอ้โหหยดเดียวเปลี่ยนชีวิตเลยเนี่ยอาจารย์
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยโอ้โหแต่แต่มันมันบ้านะอยู่ไม่นานมันบ้า
โอ้โห อ้าวโถ
ผีอะผีมันนำเข้ามา
ผีอ๋อครับ
ผีมันมามันอาฆาตเนี่ย
ครับ
โอ้ไอ้เรื่องพวกนี้ก็เจอมาแล้วนะ
ครับ
เจอมาจากสมัยเด็กๆดูหนุ่มๆเราก็ไม่เคยเชื่อนะ
ครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยเอ้ยมันดูหนังดูหนังเนี่ยเฮ้ยมันเรื่องจริงหรือเปล่า
อืม
เออมันเขาก็เป็นนั่นตอนตั้งวันนี้ผมเชื่อเลย
ครับ
ทุกอย่างมันมีจริง มันมีจริงเพียงว่าไอ้คนเราตายเนี่ยมันมีก็เหรอคนเราเนี่ยมันมีสองร่างนะ
ครับ
ร่างกายเนื้อคือกายหยาบ กับกายละเอียดคือกายทิพย์
ครับ
ใช่ไหมตอนนั้นเวลาตายเนี่ยไอ้ไอ้กายเนื้อมันจะเน่า หมดลมหายใจนะมันจะเน่าเปื่อยแต่กายทิพย์มันก็จะไปใหม่
อืม อืม
ไปเกิดใหม่แต่ถ้าเขามีบุญวาสนานะเขาจะมาปรากฏให้เห็น
อืม
เป็นอุปติกะ แต่เดี๋ยวนี้คนมันไม่เคยมีบุญอ่ะ
นะครับ
บาปเยอะ
โอ้โหใช่
เออไปป้าก็ลงนรกหมดแล้ว
โอ้ โอ้
ไม่มีโอกาสได้อยู่ให้เห็นหรอก
ครับ
ฉะนั้นเราไปดีกว่าเดี๋ยวผีมา
โอเค ครับผมสวัสดีครับ